เปิดตัวกันแบบยิ่งใหญ่อลังการนะครับ รอบนี้แม่อัพมาเองเลยทีเดียวกับ realme 8 Series ซึ่งในวันนี้นะครับทาง droidsans ก็จะมารีวิวพร้อมกัน สอง รุ่นไปเลยกับ realme 8 และก็ realme 8 5G ครับ เปิดตัวเป็นคู่งานนี้ก็จับมารีวิวคู่กันไปเลยนะครับ จะได้เทียบสเปคไปเลยระหว่าง realme 8 กับ realme 8 5G นั่นเอง ต้องบอกว่ารอบนี้ทาง realme นะครับเลือกเปิดราคามาได้ใกล้เคียงกันมากๆ แล้วก็ยังมีการปรับสเปคนะครับให้แต่ละรุ่นนั้นมีความโดดเด่น มีจุดสนใจที่แตกต่างกันด้วย เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัวของ realme 8 กันก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน แอล ที อี สี่จี นะครับ ซึ่งตัวของ realme 8 ก็มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED Full เอช ดี Plus ขนาด หกจุดสี่ นิ้วนะครับ สีสัน ความคมชัด ความสว่างเนี่ยเร่งได้มากสุดถึง หนึ่งพัน nits นะครับผม เพราะฉะนั้นเรื่องของการใช้งานในที่มีแสงสว่างหรือช่วงกลางวันเนี่ย อันนี้สู้แดดได้สบายๆนะครับ ส่วนตัวชิปเซตนั้นก็เป็น Helio จี เก้าสิบห้า นะครับ เป็น Gaming Chipset เรียกว่ามีการปรับแต่งในส่วนของ จี พี ยู นะครับ ให้เร็วแรงเป็นพิเศษสำหรับการเล่นเกมนั่นเอง มาพร้อมกับแรม แปด ครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ แล้วก็ยังมีตัวของ Dart Charge นะครับ ชาร์จไว สามสิบ วัตต์ กล้องเซลฟี่ด้านหน้าบนหน้าจอแบบเจาะรูความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ชุดกล้องหลังทั้ง สี่ ตัวนะครับ ตัวนี้ก็มีเซ็นเซอร์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ มีกล้อง Ultra Wide แปด ล้าน ส่วนอีก สอง กล้องก็จะเป็นกล้อง mono lens นะครับ Black and White ช่วยในการวัดระยะและก็เก็บแสงเพิ่มเติมนะครับ และตัวสุดท้ายคือกล้อง macro สำหรับการถ่ายภาพระยะใกล้นั่นเองครับ อันนี้คือสเปคโดยรวมของตัว realme 8 นะครับผม เดี๋ยวมาต่อที่ตัว realme 8 5G กันบ้าง ส่วนตัวของ realme 8 5G นะครับ ตัวนี้หน้าจอใหญ่ขึ้นมาเป็น หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus เช่นเดียวกันนะครับผม แต่ว่าตัวนี้เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ มาพร้อมกับ refresh rate ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ พร้อมอัตราตอบสนองที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ถ้าเกิดใครต้องการจอ refresh rate ลื่นๆหน่อย ตัวของ realme 8 5G เนี่ยน่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับผม ชิปเซ็ตตัวนี้นะครับเป็น Dimensity เจ็ดร้อย นะครับ รองรับการใช้งาน ห้าจี มาพร้อมกับ แรม แปด กิกะไบต์ หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับผม กล้องหน้าเซลฟี่ สิบหก ล้านเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าชุดกล้องหลังตัวนี้จะมีแค่ สาม กล้องเป็น Triple Camera คือตัวเซ็นเซอร์หลักนั้น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ อีก สอง ตัวก็จะเป็นกล้อง Black and White Portrait แล้วก็กล้อง macro สำหรับถ่ายภาพระยะใกล้นะครับ ส่วนแบตเตอรี่นั้นความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์เช่นเดียวกันครับ แต่ว่ารุ่นของ realme 8 5G เนี่ยจะรับการชาร์จไวแบบ Quick Charge สูงสุดที่ สิบแปด วัตต์นะครับ คราวนี้ก็มาลองมาเทียบในเรื่องของหน้าตาตัวเครื่องแล้วก็ดีไซน์กันนะครับ ในส่วนของรูปร่างหน้าตาแล้วก็ดีไซน์ตัวเครื่องนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าขนาดหน้าจอที่ต่างกัน หกจุดสี่ กับ หกจุดห้า นิ้วเนี่ย มันมองแทบจะไม่ออกนะเพราะว่าเป็นแนวทะแยงถูกไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดลองสังเกตดีๆ ตรงส่วนของตัวหน้าจอแบบเจาะรูหรือว่าโมดูลกล้องนั้นในของตัว realme 8 ครับจะมีขนาดกล้องหน้าที่ดูแลรูเล็กกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับส่วนเรื่องของความหนาบางนะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน เท่ากันก็จริงนะครับ แต่ว่าฝั่งของ realme 8 เนี่ยมีความบางกว่าครับ เพราะว่าขนาดของตัวเครื่องนั้นหนาไม่ถึง แปด มิลลิเมตรนะครับ แต่ว่าตัวของ realme 8 5G เนี่ยจะแอบหนากว่านิดหน่อยนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากที่ว่า ตัวของ realme 8 ห้าG เนี่ยใช้เป็นตัวของเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องด้วยนะครับ เพราะถ้าเกิดสังเกตดูนะครับในฝั่งของตัว realme 8 ที่เป็นเวอร์ชัน แอล ที อี นั้นทำให้ตัวปุ่ม power เนี่ยมันก็มีขนาดเล็กลง การดีไซน์ตัวเฟรมก็ทำให้มันมีความบางลงด้วย ส่วนการออกแบบเรื่องของลวดลายแล้วก็สีสันที่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวลองเทียบกันดูนะ ระหว่างตัวของ realme 8 ครับจะมีการแยก layer ของโทนสีนะครับเป็น สอง ส่วนก็คือส่วนด้านบนกับด้านล่างครับพร้อมกับโลโก้ที่เป็นสโลแกน Dare to Live นะครับผมก็เห็นว่าฝั่งด้านบนจะเป็นลวดลายนะครับมีเส้น เงาซ่อนอยู่นะครับส่วนด้านล่างที่เป็นส่วนของโลโก้นะครับก็จะเป็นการเล่นเรื่องของเงาสะท้อนของสีนะครับทำให้สามารถซ้อนสีออกมาได้หลากหลายนะครับเป็นออกแนวสีรุ้งนั่นเองเห็นไหมตัวนี้ก็อย่างที่เห็นครับเป็น Cyber Black นะครับสีเข้มๆหน่อย อีกตัวนึงก็เป็นสีออกโทนขาวๆเงินอันนั้นเป็น Cyber Silver นะครับส่วนตัวของ realme 8 ห้าG นะครับตัวนี้ก็จะเป็นโทนสีที่เป็นเน้นความเงางามนะครับผมแล้วก็เป็นแบบเฉดเดียว แต่ว่าจะมี reflection หรือเงาสะท้อนนะครับทำให้มีความเข้มหรือความอ่อนของสีตามแสงที่มากระทบตัวเครื่อง ซึ่งฝั่งของตัว realme 8 ห้าG นะครับก็จะเรียกว่าเป็นสี Supersonic Black อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีฟ้าครับเป็น Supersonic Blue สำหรับตัวของ realme 8 นะครับผมตัวนี้ก็มาพร้อมกับ realme ยู ไอ สองจุดศูนย์ นะครับบน Android สิบเอ็ด เรียกว่านอกจากตัวชุดกล้องหลังจะมากกว่าแล้วนะครับผมมีกล้อง ultra wide ถ่ายภาพได้กว้าง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาเนี่ยก็จะมีการใส่พวกฟีเจอร์ครับในการถ่ายภาพตอนกลางคืนนะครับเช่นพวก Starry Mode ในการถ่ายภาพท้องฟ้าพร้อมกับดวงดาวครับอันนี้ก็จะเป็น เอ ไอ ที่สามารถมาปรับในเรื่องของการเปิดชัตเตอร์และถ่ายภาพเก็บแสงหรือจะเก็บพวกแสงดาวตอนกลางคืนเข้ามาก็ได้มีโหมดที่เรียกว่าเป็น Tilt Shift นะครับในการถ่ายภาพลักษณะเหมือนกับเมืองจำลอง ก็คือจะมีการเบลอส่วนบนกับล่างนะครับแล้วก็ตรงกลางจะมีความคมชัดนั่นเอง ซึ่งเหมาะกับการถ่ายภาพแบบ landscape นะครับทำให้ภาพออกมาเนี่ยดูเหมือนกับเป็นเมืองจำลองเป็นมินิมอล ส่วนใครที่ชอบถ่ายภาพแบบ Portrait นะครับผมตัวกล้องหลังเนี่ยยังมีโหมดเสริมเข้ามาครับ อย่างเช่น เอ ไอ Color Portrait นะครับผมหรือว่า Neon Portrait ที่ทำให้ฉากหลังนั้นมีมิติเพิ่มความเป็น bokeh ให้ดวงไฟหรือว่าแสงด้านหลังเนี่ยมันดูละลายแล้วก็ดูเหมือนกับกล้องโปรมากขึ้น ส่วนตัว Dynamic Bokeh นะครับก็มาช่วยฉากหลังนะเหมือนกับมีการเคลื่อนไหวเวลาถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอ ในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะครับก็ยังมีการใส่ฟีเจอร์อย่าง Dual View Video เข้ามานะครับเรียกว่าสามารถถ่ายคลิปไปพร้อมกันนะครับด้วยการเปิดทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ส่วนในการถ่ายวิดีโอนะครับ realme 8 ก็รองรับทั้งเรื่องของระบบกันสั่น ยู ไอ เอส แล้วก็ ยู ไอ เอส Max นะครับผมแล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอแบบ Slow Motion ได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม หรือถ้าจะเลือกถ่ายแบบ เอช ดี นะครับก็สามารถยืดออกไปเป็นสองร้อยสี่สิบ เฟรมได้ด้วย ส่วนการถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงครับก็อยู่ที่ สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับยังไงเราชมตัวอย่างภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอของตัว realme 8 กันก่อนนะ นี่เป็นวิดีโอจากกล้องหน้าของ realme 8 ตัว สี่จี หรือ แอล ที อี นั่นเองนะครับผมก็สามารถถ่ายที่ความละเอียดครับ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ สามสิบ เฟรมนะครับผม อันนี้ถ้าเกิดว่าต้องการจะเปิดตัว Beautification ไปด้วย หรือว่าเปิดตัวปรับให้หน้าสวยหน้าเนียนเนี่ย มันจะมีการปรับตัวของวิดีโอให้เป็น เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี โดยอัตโนมัตินะครับผม ก็ลองเลือกดูแล้วกันว่าอยากจะถ่ายแบบไหนนะครับ อันนี้ก็เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี อันนี้จะไม่สามารถเปิดตัว Beauty ได้นั่นเองครับ นะครับกล้องหน้าของ realme 8 เวอร์ชัน สี่จี นะครับ เดี๋ยวไปต่อที่กล้องหลังกัน สำหรับกล้องหลังของ realme 8 สี่จี นะครับ ก็ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี เช่นเดียวกันครับ สามารถจะเลือกระยะของการซูมได้นะครับ มีปุ่มให้แตะเลยนะครับ ก็คือจะมีปกติ หนึ่ง เท่า สอง เท่า แล้วก็ซูม ห้า เท่านั่นเองนะครับ อ่าไปดิจิตอลซูมนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาเช็คเรื่องของภาพ ระหว่างที่เราเดินถ่ายไปเรื่อยๆนะฮะ เป็นยังไงกันบ้าง นี่นะครับ การแพน การปรับเรื่องของสภาพแสงนะครับ แล้วก็เรื่องของสีสัน white balance การจับโฟกัส นี่นะครับ ระยะใกล้ แล้วก็ระยะไกลนะครับ หรือว่าสลับค่อนข้างเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้องหลังของตัว realme 8 สี่จี แอล ที อี ครับ จะเป็นโหมดนะครับ Dual View Video ใช้ในการถ่ายวิดีโอพร้อมกันทั้งกล้องหน้าและหลังของ realme 8 สี่จี แอล ที อี นะครับ เนี่ยสามารถจะเลือกใช้งานกล้องหน้าหลังพร้อมกันถ่ายคลิปไปพร้อมกันได้นะครับ ซึ่งตัวกล้องหลังเรายังสามารถนะครับใช้เรื่องของการซูมแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวลองดูปั๊บปั๊บนี่เห็นไหมนะครับ ใช้ซูมได้ด้วยนะครับผม ส่วน Layout ในการเลือกเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่แบ่งสองข้างแบบนี้เป็น split นะครับหรือว่าจะเลือกสลับเป็นจอเล็กๆของกล้องหน้าก็ได้นะครับ เป็นแบบสี่เหลี่ยมแล้วก็แบบวงกลมนั่นเองครับ ในส่วนการเล่นเกมนะครับตัวของเกม Space เนี่ยเราก็สามารถจะเลือกปรับแต่งเรื่องของ ซี พี ยู จี พี ยู นะครับมีการเร่งประสิทธิภาพให้สามารถเล่นเกมได้ตามที่เราต้องการนะครับสามารถจะเซตค่าให้เป็นแบบโหมดแข่งขันโหมดประหยัดพลังงานหรือโหมดปกตินะครับผมรวมถึงส่วนของตัวการตอบสนองของหน้าจอนะครับถึงแม้ว่าตัวของ realme 8 เนี่ยจะเป็นหน้าจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ AMOLED ก็จริงนะแต่ว่าการตอบสนองของจอเนี่ยมีการปรับจูนให้รองรับได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ครับช่วยให้การทัชการตอบสนองระหว่างเล่นเกมเนี่ยดีขึ้นส่วนประสิทธิภาพแล้วก็กราฟิกแต่ละเกมนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันเลยครับ
Legendary! An ally has been defeated. Legendary! Triple kill! Quad kill! Mega kill!
ส่วนตัวระบบการชาร์จนะครับผมอย่างที่บอกว่าตัวของ realme 8 เนี่ยรองรับ Dart Charge สามสิบ วัตต์นะครับแล้วก็ยังรองรับมาตรฐานของ ยู เอส บี พี ดี นะครับหรือว่า Power Delivery ด้วยนะครับสูงสุดที่ สิบห้า วัตต์เรียกว่าถ้าเกิดใครลืมเอาตัว charger นะครับที่เป็น Dart Charge ไปด้วยเนี่ยก็สามารถใช้ ยู เอส บี พี ดี นะครับช่วยชาร์จเร็วได้เหมือนกัน ครับเดี๋ยวมาต่อที่ตัวของ realme 8 ห้าG กันเลยนะครับ ต้องบอกว่าพอสลับมาจับตัวของ realme 8 ห้าG นะครับ ก็จะรู้สึกเลยแหละว่าน้ำหนักโดยรวมของตัวเครื่องแล้วก็ความหนาเนี่ยมันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันหนา แปดจุดห้า มิลไง แต่ว่าตัว realme 8 เนี่ยมันไม่ถึง แปดไงนะครับ แต่ว่าตัวเครื่องที่ดูหนาขึ้นนะครับ เพราะว่าทาง realme เนี่ยมีการออกแบบนะครับ เพิ่มในส่วนของบริเวณมุมทั้ง สี่ ด้านนะครับ ให้สามารถดูดซับแรงกระแทกได้มากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราเผลอทำเครื่องตกหรือหล่นไปนะครับผม ตัวมุมนี่แหละมันจะช่วยลดความเสี่ยงของหน้าจอที่แตกได้ แต่ตรงนี้เชื่อว่าหลายคนคงจะเอาเคสมาใส่อยู่แล้วนะครับ ผมว่าในกล่องก็แถมให้ด้วยนะ ส่วนการตอบสนองหน้าจอตัวนี้ก็ดีกว่าครับ เพราะว่าเป็นหน้าจอ refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ทำให้เรื่องของ ยู ไอ การใช้งานเนี่ยมันดูลื่นไหลขึ้นนะครับ ส่วนตัวชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย นะครับผมตัวนี้ก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีการผลิตแบบใหม่ทำให้ในเรื่องของความร้อนแล้วก็ประสิทธิภาพโดยรวมนั้นดีขึ้น แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการประมวลผลแล้วก็ จี พี ยู เนี่ยฝั่งของตัว Helio จี เก้าสิบห้า เนี่ยยังถือว่าแรงกว่าเรื่องตัวกราฟิกอยู่ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการใช้งานทั่วไปถ้าการประมวลผลต่างๆเนี่ยทั้งสองรุ่นเร็วลื่นไม่แตกต่างกันครับ แต่ว่าตัวหน้าจอของ แปด ห้าG เนี่ยมันตอบสนองเร็วกว่าเพราะว่าเป็นหน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นั่นเอง ส่วนเรื่องของ ยู ไอ นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานตัวนี้ก็เป็น realme สองจุดศูนย์ บน Android สิบเอ็ด เช่นเดียวกัน โดยความจำก็ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทั้งคู่นะครับผม เพราะฉะนั้นการเปิดแอปสลับไปมาครับอันนี้ก็สามารถจะสลับได้สบายๆนะครับ เพราะว่า แรม แปด กิก มันเปิดแอปได้หลายตัวอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นการเปิดเกมทิ้งไว้ประมาณ สามสี่ เกมครับต้องเช็คดูกัน ถ้าเกิดว่าเกมไหนใช้แรมเยอะหน่อย แล้วก็เราหยุดเล่นไปนานๆเนี่ยอาจจะมีการคิวทิ้งเหมือนกันครับเพื่อช่วยประหยัดพลังงานหรือว่า save แบตเตอรี่นั่นเอง ส่วนของกล้องนะครับผมต้องบอกว่าตัวของ realme 8 ห้าG นั้นมีกล้องหลังแค่ สาม ตัวคือ สี่สิบแปด ล้าน อีก สอง ตัวก็จะเป็น macro แล้วก็ตัว Black and White Portrait นะครับผมเพราะฉะนั้นฟีเจอร์ฟังก์ชันความหลากหลายในการใช้งานกล้องอาจจะน้อยกว่าตัวของ realme 8 นะครับ เรื่องของโหมดต่างๆเนี่ยก็จะมีตัวของ Nightscape ครับถ่ายภาพกลางคืนได้ มีโหมด Portrait ครับ มี เอ ไอ Beauty เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะขาดพวกฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ อย่างเช่นพวกของ เอ ไอ Dynamic Bokeh หรือว่าพวกของ Ultra Steady Max แล้วก็ Starry Mode อันนี้จะไม่มีนะครับ รวมถึงในโหมดการถ่ายวิดีโอนะครับ ตัวของ realme 8 ห้าG เนี่ยก็จะขาดตัว Dual View ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูเรื่องของภาพถ่าย แล้วก็กล้องวิดีโอจากตัวของ realme 8 ห้าG ดีกว่า ว่ามันแตกต่างจากตัว realme 8 มากน้อยแค่ไหน สวัสดีครับ ก็มาดูกันที่คลิปกล้องหน้าของตัว realme 8 5G กันบ้างนะครับ ก็จะลองเดินในสภาพแสงที่อาจมีตั้งแต่แสงที่เข้ามาที่หน้าเราเต็มๆนะครับ รวมถึงสภาพที่เป็นฉากหลังเป็นแสงครับ เพื่อจะได้ลองเช็คดูว่าถ้าเกิดว่ามีการปรับเรื่องของแสงแล้วเนี่ยใบหน้าเราจะมีการโฟกัสให้มีความสว่างอยู่หรือเปล่านั่นเองครับ ก็เห็นว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับตัวกล้องหน้าของ realme 8 5G นะครับที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นวิดีโอจากกล้องหลังของตัว realme 8 5G นะครับผม หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี เช่นเดียวกันนะครับ ลองเช็คดูเรื่องของภาพ แสง แล้วก็เสียงนะครับผมรวมถึงการจับโฟกัสด้วยนะครับอ่ะ ชึบระยะใกล้นะครับ แล้วก็ระยะไกลนะครับ การสลับโฟกัสก็ทำได้ค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ อ่าแล้วก็เรื่องของการซูมนะครับ มี สอง เท่า ห้า เท่า ที่เป็นดิจิตอลซูมครับ แต่นี่มันอยู่ในสภาพแสงน้อย เวลาซูมไกลๆก็อาจจะมีเรื่องของอาการเกิด noise หรือการเบลอนิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ กับตัวกล้องหลังของ realme 8 5G ครับ มาต่อที่เรื่องของการเล่นเกมบ้างครับ ในส่วนของเกม Space นะครับนะซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือกปรับนะครับเรื่องของตัว ซี พี ยู จี พี ยู ได้นะครับ ตามโปรไฟล์ที่ต้องการใช้งานจะเป็นโหมดเล่นเล่นเกมแข่งขันไปเลยโหมดประหยัดพลังงานพวกนี้นะครับก็สามารถเลือกปรับได้ ส่วนแต่ละเกมที่ลอง test มาแล้วจะเป็นยังไงความแตกต่างเมื่อเทียบกับ realme 8 ที่เป็นเวอร์ชัน แอล ที อี แล้วมากน้อยแค่ไหนเรามาดูกันครับ
Bloodbath. Ultimate.
Rally to me.
Onslaught.
To victory.
Destroyed.
Prepare to be blown away!
ส่วนของแถมในกล่องทั้งสองรุ่นมีอะไรให้บ้างครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเริ่มจากตัวของ realme 8 กันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นี่ในกล่องก็มีตัวของเคสมาให้ด้วยนะครับ ตัวเคสก็เป็นแบบนะ เป็นเคสซิลิโคนดูอ่อนแต่ว่าหนาใช้ได้เลยครับ ป้องกันการตกหล่นแน่นอน ตัวของ Dart Charge ครับ สามสิบ วัตต์ แถมมาให้ในกล่องเลย แล้วก็สาย ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวนี้นะมาครบเซตนะครับ ซึ่งตัวเครื่องของ realme 8 เนี่ยก็มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มาด้วยนะครับผม ซึ่งนี่ก็เหมือนกับตัวของ realme 8 5G นะครับผมก็จะได้เป็นถาดซิม Triple Slot เหมือนกัน โดยทั้งสองรุ่นนะครับก็รองรับการใช้งาน Wi-Fi นะครับที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ด้วยนะครับ
Okay.
ส่วนตัวของ realme 8 5G เนี่ยภายในกล่องก็นี่ครับมีเคสเหมือนกัน นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นหัวชาร์จแบบชาร์จเร็วนะครับ สิบแปด วัตต์นะฮะ แล้วก็สาย ยู เอส บี Type C นะครับ หนึ่งเส้นหมดแล้วนะครับ ถึงแม้ทั้งสองรุ่นจะมีช่องหูฟัง สามจุดห้า ครับ แต่ก็ไม่ได้แถมหูฟังมาให้ในกล่องนะครับ นี่ อุปกรณ์ทั้งหมดของตัว realme 8 แล้วก็ realme 8 5G ครับ ได้เห็นข้อมูลและความแตกต่างของสองรุ่นไปแล้วนะครับผมคราวนี้มาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดต้องเลือกซื้อเนี่ยจะเอารุ่นไหนดีนะครับ คือทั้งคู่นั้นเปิดราคามาใกล้กันมากๆ ต่างแค่พันเดียว realme 8 อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วน realme 8 5G อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่าตัวสเปคอย่างที่ได้ฟังกันไปมีความแตกต่างในหลายๆอย่างครับ อย่างเช่นในฝั่งตัว realme 8 เนี่ยก็จะมาพร้อมกับนะครับหน้าจอ AMOLED นะครับ Full เอช ดี Plus ซึ่งจะมีสีสันและความสว่างที่ดีกว่าตัวของ ห้าจี นะครับ ชิปเซ็ตก็จะเป็น Helio จี เก้าสิบห้า นะครับ ความแรงเร็วเนี่ยก็แอบเหนือกว่านิดหน่อย แต่ว่าจะขาดเรื่องของการเชื่อมต่อ ห้าจี ไป ส่วนแบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ก็มาพร้อมกับระบบ Dart Charge นะครับ สามสิบ วัตต์ ชาร์จเร็วแรงกว่าด้วย แล้วก็ราคาประหยัดกว่านะครับ หนึ่งพัน บาท ส่วนตัวของ realme 8 5G ครับ ก็เน้นมาเจาะตลาดของมือถือ ห้าจี ในราคาไม่ถึงหมื่นเพราะได้ทอนไป หนึ่ง บาทนะครับ ส่วนตัวหน้าจอนั้นก็ใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ หกจุดห้า นิ้ว Full เอช ดี แล้วก็ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย นะครับ รองรับ ห้าจี แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะชาร์จแค่ สิบแปด วัตต์เท่านั้น ส่วนชุดกล้องหลังทั้ง สาม ตัวนะครับ อันนี้เซ็นเซอร์หลัก สี่สิบแปด ล้าน แล้วก็มีกล้อง macro นะครับ พร้อมกับตัวกล้อง Mono Portrait นั่นเองครับ ก็เห็นนะครับว่าฝั่งของตัว realme 8 นั้น แม้จะเป็นรุ่นที่เป็น แอล ที อี สี่จี ก็จริง แต่ว่าสเปคโดยรวมนั้นจัดเต็มมากๆ คือถ้าเกิดว่าใครยังมองว่า ห้าจี ยังไม่มีความจำเป็นในตอนนี้นะครับ ผมว่าจัดตัวของ realme 8 รุ่น แอล ที อี สี่จี ไปคุ้มกว่าแน่นอน เพราะว่าทั้งตัวชิปเซตเป็น gaming chipset ด้วยนะครับผม แล้วก็หน้าจอ Full เอช ดี AMOLED นะครับส่วนใครที่ลองชั่งน้ำหนักดูแล้วนะครับผมเอมองแล้วเอา ห้าจี ดีกว่านะครับผมเพราะว่าในพื้นที่เราอยู่เนี่ยมี ห้าจี ใช้งานแล้วพร้อมสมัครแพ็กเกจได้ด้วยนะครับก็มาจัดตัวของ realme 8 5G ได้นะครับสเปคครบเครื่องเหมือนกันในราคาที่ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นนะครับผมอยากจะแนะนำตัวของ realme 8 หรือเป็น ห้าจี นะครับผมก็ฝากคอมเมนต์มาได้มาพูดคุยกันนะครับผมรวมถึงถ้าเกิดว่าใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวมาช่วยตอบให้สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจช่อง droidsans เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ